สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูนาที่ทุ่งตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปีนี้ทำนาหยอดครับ ทำนามะลิ 105 หรือว่า 105 นะครับ เริ่มหยอดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2568 หลังจากนั้นครับ 14 วันนะครับ เราก็หยอดปุ๋ยสูตร 30 00 10 กิโลต่อไร่เพื่อเร่งรากของข้าวนะครับ หลังจากข้าวงอกขึ้นมานะครับ หลังจากให้ปุ๋ยสูตร 30 00 ไปแล้วครับ 14 วัน วันที่ 15 เราก็เริ่มให้ปุ๋ยในสูตร 15 15 15 กับปุ๋ยสูตร 6400 นะครับ โดยใช้สูตร 10 ต่อ 1 ก็คือปุ๋ยสูตร 15 15 10 กิโลนะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตร 6400 นั้น 1 กิโลนะครับ ไร่ละ 11 กิโลนะครับ เราใช้ไร่ละ 11 กิโล โดยการใช้เครื่องหยอดปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ไม้หว่านนะครับ หยอดปุ๋ยเอา คือใช้เครื่องนะครับ หลังจากนั้นอีก 25 วัน เราก็จะให้ปุ๋ยสูตร 15 5 20 นะครับ สูตร 15 5 20 ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการให้ปุ๋ยนะครับ เรามาดูข้าวกันนะครับ ข้าวปีนี้ก็ดูดีครับ เขียวต้นแตกกอดี แล้วก็น่าจะให้ผลผลิตที่ดีนะครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เราก็มาดูนากัน ข้าวเริ่มออกรวงบางส่วนไปแล้วนะครับ แทงยอดแทงรวงไปแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ไม่มีโรคนะครับ ไม่มีหนอนกอ ไม่มีเพลี้ย เราคุมน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำคลองไส้ไก่รอบนา การจัดการน้ำสำหรับนาข้าวก็ปีนี้โดยการทำคลองไส้ไก่นะครับ ดึงน้ำออกน้ำเข้าได้สะดวกสบายครับ คุมน้ำได้ครับ ก็น่าจะได้ผลผลิตที่โอเคนะครับ ปีนี้ดูกันครับ หลังจากเก็บเกี่ยวว่าจะได้เท่าไหร่ เกินไร่เกินนาหรือไม่นะครับ ช่วงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับ หรือว่าวิวสวยๆ ของทุ่งนา ทุ่งตะคุกันไปพลางๆ นะครับ เชิญครับ